นมัสการเจ้าค่ะโอ้ยตามตัวเลขจ้ะตามตัวเลข
เจริญพรละจ้ะ
ปู่
จ้ะ
งวดที่แล้วก็ไม่ตัดเนาะสองหกเก้าน่ะ
เกือบแตกสามตัวไปที่สองหกเก้าห้าหกเก้า
ไม่ไม่ตัดเนาะ
เกือบไป จ้ะ
เสียดายจ้ะ
เสียดายเสียดาย
แต่มันก็เป็นชุดบนน่ะมันซื้อง่ายเนาะปู่
ชื่อบนมีบนอย่างเดียว
จ้ะ
งวดนี้ก็จะเอาบนอีกนะจุฬาไอ้ สาวนานะอืม
จ้า ค่ะปู่เอาปล่อยเลยปู่วันนี้วันที่สามสิบแล้วปู่
เอาโอเคพร้อมเริ่มเลยนะ
จ้าปู่ค่ะ
พร้อมเลยเอา เอฟ ซี เนาะชิดูสาวนาอยู่นะ
จ้า
วันนี้ปูจะปล่อยเลขสามหมายเลขนะอืม
จ้า
สามหมายเลขให้ไปที่เลขปักหลักบนเลขวิ่งเลขเล่นเนี่ยนะ
จ้า
สองกับสาม
สองกับสามจ้าปู่
จับคู่ ให้สามตัว
จ้า
สามคู่สองตัว สองคู่
จ้าปู่
บนล้วนๆนะอืม
ค่ะ
พร้อมก็เริ่มมาที่สามตัวสามแปดเจ็ด
สามแปดเจ็ด
สี่แปดเจ็ด
สี่แปดเจ็ด
ห้าแปดเจ็ด
ห้าแปดเจ็ด
แถมอีกเบอร์สองแปดเจ็ด
สองแปดเจ็ด
สองตัวบน
จ้ะ
แปดเจ็ด
แปดเจ็ด
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
โอเคมีเท่านี้นะเน้นสุดเลยสามแปดเจ็ดเลย
เน้นไปที่สามแปดเจ็ดเม็ดเดียวเนาะปู่
เออจ้าเจ็ดแปดเนี่ยน่ามาสุดแล้วนะหัวแตกสามตัวเลยงวดนี้สาวนามมันจะเฮทันที
อืม อืม จ้ะค่ะปู่
<laughs> ปีนี้ไม่เคยแตกสามตัวทักทีเลยปีปีที่แล้วยังแตกสองสองหนึ่ง
ใช่ค่ะปู่ปีที่แล้วแตก
อืม เดือนนี้ละมั้ง <laughs> เนี่ยเดือนนี้ละมั้งที่มันแตกสองสองหนึ่งปีที่แล้ว
ใช่ จ้ะ อ่าแปดเจ็ดเจ็ดแปดสามแปดเจ็ดนี่ใครจะตัดเล่นก็ได้ใช่ไหมปู่แต่ปู่ตัดให้แค่แปดเจ็ดกับห้าเจ็ด
จะใครรักตัวไหนจะเป็นบนใครจะเอาไปล่างก็แล้วแต่ไง
จ้าปู่อืม
อืม
ค่ะ
ใครจะไปรักลงเอาไปลงล่างอย่างสามแปดแปดห้าเนี่ยใครจะเอาไปลงล่างก็ได้นะ
จ้า
แต่แปดเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดอะไรเนี่ยกระบวนเนี้ยแต่ของปูมันไม่ค่อยลงล่างเมื่อที่แล้วก็ยังลงไปเจ็ดเจ็ดเห็นไหมล่ะ
จ้า
อืม เออ
อืมค่ะปู่
เมื่อที่แล้วเจ็ดมันก็ยังลงไป
ค่ะ เสียดายเนาะเราตัดให้ไม่หมดเนาะสำหรับงวด
เราตัดให้หมดแล้วไม่ไม่ตัดหมดแล้วแต่ไปตัดเอาเองนะโอ้ยมันนั่น
จ้า ค่ะ
อืม
อืมมันก็ไปออกหกเก้าหกเก้าหกไปอย่างนั้นเนาะเราไม่ได้ตัดหกเก้าเก้าหกให้
ก็
เอฟซี
ใช่ เมื่อวันที่แล้วมันให้สอง
หกเก้า
หก เก้า
จ้า
ห้าหกเก้าแล้วก็อะไรเบอร์
จ้า เสียดายเนาะปู่
แต่ก็มีคนถูกนะ
จ้า
อืม
แสดงว่ามี
มีคนถูกก็เขาเอาไปตัดกลับไปกลับมานี่
โอ้ดีใจเนาะคนมีโชคด้วย
อืม มีมีคนถูกมีคนถูกเยอะอยู่นะ
ค่ะปู่ปู่ปู่ฝันอะไรไหมคะ
อืม ฝันเลยโมเนี้ยกินอิ่มนอนหลับดู เอฟ ซี ทุกคนนะ
จ้า
ที่ติดตามสาวบ้านนาอยู่เนี่ย ก็ติดตามกันไปกดไลค์กดแชร์กันขอให้มีความสุขกันนะสาวบ้านนาก็ให้ทางช่องกิจการเจริญรุ่งสาธุเลยนะอายุวันโนสุขังพลังเลยสาธุเลย
จ้าสาธุ สาธุค่ะเดี๋ยวสาวนาจะทวนตัวเลขแล้วค่ะหลวงพ่อพิษณุโลกสู่ฟังเด้อพี่น้องหนึ่งพฤศจิกาหกแปดเป็นเลขปักหลักคือเลขติดนะคะให้ซื้อสองกับสามไว้ให้ติดไว้จ้ะแต่ว่าปู่บนจะเอาไปไว้หลักร้อยได้จ้ะ สามแปดเจ็ดสี่แปดเจ็ดห้าแปดเจ็ดและสองแปดเจ็ดเห็นบ่ค่ะเพิ่นจะเอาไปไว้หลักร้อย เพิ่นเลยตัดให้แค่แปดเจ็ดกับห้าเจ็ดเด้อค่ะเป็นชุดบนอย่างเดียวบนแข็งๆพี่น้องจ้า เน้นไปที่สาม สามตัวนี่หางเดียวสามแปดเจ็ดหรือจะตัดเลนนี่นี่ก็ได้ค่ะสามแปดแปดสาม สามเจ็ดเจ็ดสาม แปดเจ็ดเจ็ดแปด ค่ะชุดเดียวที่ปู่มั่นใจ ผู้ใดอยากสอบถามปู่กับศูนย์ เก้า สี่ สาม หนึ่ง สาม เจ็ด สาม ศูนย์ หนึ่งโทรหาปู่ได้โดยตรงงวดมังหันพี่น้องค่ะเบิ่งแน่อันนี้งวดเก่าเด้อค่ะ จ้ะสองหกเก้าพี่น้องเอ้ยเลขออกหกเก้าหกเสียดายหลายจ้ะก็ตัดเลนน้อยหางเนาะค่ะไปที่แปดเก้ากับหกแปดเนี่ยบ่ได้ตัดแปดเอ่อเก้าแปดแปดเออหกเก้าเก้าหกให้ จ้ะก็ถือว่าเลขปู่นี่น้อยหางเด้อ เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งค่ะ ปู่ก็ปล่อยมาแล้วประมาณนี้ จ้ะสอบถามสนใจเนาะค่ะอยากคุยกับปู่โดยตรงกับตามเบอร์โทรได้จ้าปู่เพิ่น อ่ารับเสริมดวงเปิดดวงนำเด้อค่ะแนะนำเนี่ยละเกี่ยวกับดวงนี่ล่ะผู้ใดมีปัญหาเรื่องดวงก็ทักทายปู่ได้ จ้ะ ตามนี้จ้าปล่อยมาแล้วค่ะมื้อนี้วันที่สามสิบแล้วไปหาจัดเบิ่งค่ะบ่ดังดอกค่ะแปดเจ็ดแปดแปดนี่ คือเลขบนอย่างเดียวพี่น้องซื้อง่าย ค่ะ พิจารณาเบิ่ง แปดเจ็ดเจ็ดแปดนี่เคยออกเด้อพี่น้อง ติดไว้ค่ะบนอย่างเดียวหรือจะซื้อเบิดทุกตัวนี่ก็ได้สามแปดเจ็ด สี่แปดเจ็ด ห้าแปดเจ็ดแล้วก็สองแปดเจ็ด ซื้อทิ้งไว้จ้ะบ่แน่เด้ปีนี้ล่ะค่ะ อ่าปีก้อนนี่เดือนนี้ล่ะค่ะปู่เคยแตกสามตัวคือสองสองหนึ่ง หนึ่งสองสองประมาณนี้ล่ะถ้าจำบ่ผิดนะเลขปู่ค่ะ เอาพี่น้องค่ะมักฝากกดไลค์กดแชร์น้ำจ้ากราบขอบพระคุณเนาะค่ะหลวงปู่หลวงพ่อพิษณุโลกนะคะนำตัวเลขมาฝากพี่ตอนน้องยังคงเหมือนเดิมค่ะ มาช้าแต่ก็มาเด้อพี่น้องค่ะ เอาฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะคลิปนี้เฮงๆรวยๆปังๆ สู่คู่สู่คนเงินไหลกองท้องไหลเข้าไปแล้วค่ะสวัสดีจ้า